รถรับส่งมีให้บ่ครับ
มีค่ะ
ตัวนี้นี่ซีไว้นี่มีใบมีหลอดให้บ่ครับเกิด
บ่ค่ะ ตัวนี้บ่มีใบ
ตัวนี้บ่มีใบนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้อ่าตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นค่ะ
สี่สิบถ้วนนะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับคำผู้ใดอยากจะได้งัวบรามันลูกผสมสวยๆนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาอีกแล้วนะครับสำหรับพิกัดตรงนี้กะอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องสำหรับคอกนี้นะครับก็มีมาให้สองตัวนะครับเด้อเป็นบรามันเทาแล้วก็ตัวแดงอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อมีมาให้สองตัวแข็งๆแต่ว่าตัวเท่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าตาเนื้อหนังหนาดีนะครับพี่น้องครับลำตัวยาวนะครับหลังตรงๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง ผู้ใดอยากจะได้งัวเนื้อหนังหนาๆนะครับพี่น้องครับกะตัวนี้เลยนะครับเด้อเอาก่อนอื่นกะสิพาพี่พาน้องไป พูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันนะครับว่าเพิ่นจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับพี่น้องเด้ออ่า นี่แหละครับอยากจะได้เตรียมตัวไว้เลยนะครับพี่น้องครับอ่าเอาก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพนค่ะ
อ่าแผนนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มื้อนี้มีมาให้สองตัวสวยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าเอารายละเอียดของงัวตัวนี้ครับเป็นงัวจักเดือนลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
อ่า งัวสิบสองเดือนค่ะ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ค่ะ มีใบมีหลอดค่ะ
อ๋อเป็นไอ้งัวปีหนึ่งพอดีนะครับพี่น้องครับทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าทรงสวยทรงดีเลยแหละครับพี่น้องครับ นี่แหละเนื้อหนังหนาดีครับพี่น้องเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเลยนะครับเด้อ อยากจะได้ทายาทของ เค เอฟ สามหนึ่ง ซึ่งเป็นงวดเท่านะครับพี่น้องครับนี่แหละคอขาครับพี่น้องครับติดบนนี่แหละครับผม นี่เด้อส่วนหน้าครับพี่น้องหมักน้ำบอเลี่ยมตัว ยาวๆครับพี่น้องครับนี่แหละตะหนอกหน่อยไหลกับเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับนี่ เนื้อหนังย่นบ่ครับพี่น้องครับเบิ้งเอาครับจะถ่ายให้เห็นทั้งมุมใกล้มุมไกลแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งส่วนท้ายนะครับพี่น้องอ่าว่าท้ายเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับเอาก้อนอื่นอีกงวดตัวนี้นี่มีตำหนิตรงไหนบ้างครับตรงแพนครับ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิค่ะ
รับประกันตำหนิให้ด้วยครับพี่น้องครับงวดบ่มีตำหนิหรอกครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้งัวนะครับพี่น้องครับทางนี้ถูกไหมเดินมาเร็ว เออเบิ้งข้างนี้ให้เบิ้งเออนี่แหละครับ นี่มุมด้านนี้เป็นอย่างไรใครอยากจะได้งัวนะครับพี่น้องครับมีงัวทุกรุ่นทุกรูปแบบหลายช่อง Boonchoo Channel ครับก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับพี่น้องครับจะเห็นคลิปใหม่ๆเด้งมาให้ก่อนใครเลยวันหนึ่งก็จะมีให้พี่น้องชมหลายคลิปเลยล่ะครับ จิ้มดำดีบดดีนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ เอาหางเป็นไงครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ ดูชัดๆกันไปเลยนะครับ เอาตัวนี้แพนวาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ตัวนี้ไปต่อยอดนะครับพี่น้องครับลูกออกมากันน่าจะแดงดีนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละเพราะว่าก็ถือว่าบดดีอยู่ครับพี่น้อง นี่อยากจะได้นะครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะครับพี่น้องครับ เอาเบอร์โทรศัพท์แล้วครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด ห้าสามห้าเจ็ด ค่ะ
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งก็ Facebook เล็กครับค่ะ
Facebook เล็กครับนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้น้ำนะครับพี่น้องอยากจะได้งัวนะครับพี่น้องครับหรือสะดวกแชททาง Facebook กับแชทมาได้ตามเฟซที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ รูปลักษณ์รูปร่างเหลี่ยมตัวเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับเอาให้เบิ้งใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องครับนี่หนาเมื่อหนากับเบิ้งเอาซะพี่น้องครับนี่เด้อ หาด้านนี้ลงมาเลย หาเด้อ นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านนี้ชัดๆครับพี่น้องครับ อ่า พอมันค่านี่มันอย่างนี้ผมผมยังไปบ่ได้เนาะ นี่นะครับเด้อ อึ๊บเอาส้นท้ายส้นหางเงาหางเงี้ยนี่นะครับพี่น้องครับนี่เห็นชัดๆบ่ครับพี่น้อง นี่จิ้มดำดีเงาหางใหญ่นะครับเด้อ เอานี่แหละครับอยากจะได้เลี่ยมตัวด้านนี้นะครับเด้อนอกจากนั้นยังมีงวดแดงนะครับพี่น้องครับอยู่ทางนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูบามันแดงว่าเพื่อจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ นี่เอาบัดนี้ตัวแดงตัวนี้นี่อายุจักเดือนเท่าใดเท่าใดแล้วครับนี่
สิบเอ็ด เดือนค่ะ
บัวสิบเอ็ดเดือนนะครับลูกของพ่อใดเนาะครับตัวนี้
ซี วาย ศูนย์เก้าหก ค่ะ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับตัวนี้พี่น้อง นี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้แข้งขานี่ถือว่าบดดีได้แหละครับพี่น้องครับส่วนหน้าส่วนหูนี่บดดีนะครับเด้อ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับนี่แหละ เอาส่วนสูงตัวเออลืมลืมถามส่วนสูงตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดค่ะ
อันนี้คือวัดแล้วนะครับเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับพี่น้องครับตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
ค่ะวัดเรียบร้อยค่ะ ร้อยยี่สิบแปดเท่ากันค่ะ
ทำกันนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทำกันเลี่ยมตัวข้างนี้เป็นไงครับพี่น้องเบิ่งเอานี่เนาะ นี่ถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องได้เห็นเต็มๆนะครับพี่น้องครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่ากันนะครับพี่น้องงัวบ่มีตำหนินะครับเนาะสองตัวนี้
ค่ะรับประกันตำหนิทุกตัวค่ะ
รับประกันตำหนิรถรับส่งมีให้บ่ครับ
มีค่ะ
ตัวนี้นี่ซีไว้นี่มีใบมีหลอดให้บ่ครับมันเกิด
บ่ค่ะ ตัวนี้บ่มีใบ
ตัวนี้บ่มีใบนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้อ่าตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นค่ะ
สี่สิบถ้วนนะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเอา มีงบอ่าสามสี่หมื่นนะครับพี่น้องครับ Boonchoo กติหามาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับนี่แหละผู้ใดถามว่างัวสี่หมื่นมีบ่สี่หมื่นถอยนะครับตัวนี้ กะต่อรองได้กะที่รุดนั่นเยอะหรอครับพี่น้องครับกะต่อรองเอาเนาะ นี่แหละส่วนหน้าตัวนี้ก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ เอา นี่นะครับเบื้องมุมของกว้างครับพี่น้องครับ นี่ยืนยงยกดีทุกตัวครับพี่น้องครับ อ่า มีมาให้สองตัวเน้นๆครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะตัวนี้นี่ครับเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับนี่ สวยเลยล่ะตัวนี้เนาะใครอยากได้มาเอาครับ อ่าจ้างของแพทย์นี่ก็มีงัวมาให้พี่ให้น้องแบบนี้เรื่อยๆอยู่มั้งครับเนาะ
ค่ะ มีมาเรื่อยๆค่ะ
มีมาเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะจะบ่หลายปานใดนะครับพี่น้องครับแต่ก็จะมีมาแบบนี้แบบที่เห็นนี่แหละครับราคาก็อยู่สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ
ค่ะ
อ่า ตัว พ่วงหางครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็มีมาให้สองตัวแข่งๆกลางทงหน้าคือเก่านี่แหละครับผมใครอยากจะได้กลับมาเอาโทรมาตามเบอร์แล้วก็หรือติดต่อทาง Facebook มาได้ตามที่ให้ไปนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง